สวัสดี ครับ วันนี้มาทดสอบระบบ รดน้ำอัตโนมัติ ของตัวสปริงเกอร์ อันนี้ <coughs> ใช้ submerse ดันประมาณ 14-15 หัว อันนี้ทดสอบระบบ อนาคตผมจะทำเป็นระบบอัตโนมัติ คือตั้งเวลาเปิดปิด ตอนนี้คือตั้งเวลาเปิดปิดรดเฉพาะ พวก ท่อนพันธุ์หญ้าแล้วก็ ต้นกล้วยแล้วก็ อะไร ต้นพริกที่พ่อปลูกไว้ อันนี้คือลองระบบ อันนี้คือตั้งเวลาเปิดปิด ตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัติวันละ10 นาที โดยใช้ ชุด control แล้วก็ชุด timer magnetic อันนี้คือทำเองเดินเองทั้งระบบ ตอนนี้ ตั้งเวลาเปิดไว้ที่เที่ยง 50 นาที แล้วก็ระบบก็จะ ทำงานปกติ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นการ เปิดไปฝั่งนู้นก็ ไกลพอสมควรใช้ submerse ดันก็อาจจะยังไม่แรง อนาคตก็จะใช้เป็นหอยโข่ง คือตอนนี้ test ระบบ ที่เป็นรถอัตโนมัติดูก่อน เป็นอัตโนมัติ ใช้ timer ควบคุมตั้งเวลาเปิดปิด โดยผ่าน magnetic ที่ทนกระแส ของปั๊มน้ำได้ อันนี้คือเดินระบบเอง อันนี้คือบ่อบาดาล 45 เมตร อันนี้หย่อนไปทั้งหมด 36 เมตร ที่ท่อ 2 นิ้วทั้งหมดเลย ไม่ได้ลดขึ้นมา ส่วนฝั่งนี้ผมก็ จะทำการทดลองปลูกไอตัวอ้อย คั้นน้ำที่เป็นพันธุ์ สิงคโปร์ อะไรเนี่ยสักอย่าง น้ำผึ้ง อันนี้ก็เจาะท่อเป็นท่อน้ำหยดน้ำพุ่งอะไร แบ่งออกมาจากตัว สปริงเกอร์ให้มันหยดลง ก็10 นาทีก็น่าจะเต็ม บ่อนี้พอดี ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นที่พ่อปลูก ต้นกล้วยไว้ ต้นกล้วยทั้งหมดอันนี้อายุประมาณ 7 เดือน ได้ อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ดูแลเพิ่งได้มาดูแล ให้ไปต่อระบบเป็นน้ำอัตโนมัติไว้ให้แก ส่วนตัวนี้ก็เป็นการ ทำกิ่งมะนาวไว้ปลูกบริเวณรอบคอกวัว อาจจะยังไม่แรงเพราะว่าเป็นซัมเมอร์ เดี๋ยวอนาคตจะเปลี่ยนเป็นปั๊มหอยโข่ง2 นิ้ว แล้วก็ขยายจุด มาตรงนี้คือวันนี้ยังไม่เสร็จต้องกลับชลบุรี ไปทำงานเวลา2 วัน ในการเดินแล้วก็เดินระบบไฟแล้วก็ระบบน้ำอัตโนมัติ คือให้พ่อทำน้อยที่สุด อันนี้คือตั้งระบบอัตโนมัติมาไว้ให้ เพื่อลดพวกพืชผัก ที่แกปลูกพวก ตะไคร้มะนาว มะเขือน้อยหน่าพวกนี้ ปลูกไว้ ก็จะ ได้ประมาณนี้ อันนี้คือเทสระบบก็ถือว่า ได้เกือบทั้งหมด ส่วนตามริมเดี๋ยว
ก็ช่วงนี้แบตจะหมดเสียงอาจจะขาดหายไปนะครับ ก็คอยติดตามในคลิปต่อไป ช่วงปีใหม่เดี๋ยวจะมาอัปเดตเพิ่มเติมการปลูกหญ้าบริเวณนี้ โดยจะ ไถกบตอฟาง